สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง MonoManz ครับสำหรับในคลิปนี้นะผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะผมสำหรับคนที่ต้องการฝากเงินกับธนาคารแล้วได้ดอกเบี้ยสูงๆนั่นเองนะผมซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆธนาคารครับเขาให้ดอกเบี้ยออมทรัพย์ธรรมดาอยู่ที่แค่ 0.25% ต่อปีเรียกว่ามันน้อยนิดกระจิตริดนั่นเองครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากจะฝากเงินแล้วได้ดอกเบี้ยสูงขึ้นไปอีกนะผมก็จะแนะนำไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะครับผมก็คือบัญชีออมทรัพย์ KKP Start Saving นั่นเองครับผมจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับผมซึ่งขอบอกครับว่าไอ้เจ้าอันนี้ครับเขาให้ดอกเบี้ยสูงสุดถึง 2% ต่อปีเรียกได้ว่าสูงจริงๆนะผมซึ่งขั้นตอนการสมัครแล้วก็ขั้นตอนการใช้งานนั้นก็ไม่ยากเลยนะผมซึ่งไอ้เจ้าบัญชี KKP Start Saving อันนี้ก็สามารถเปิดได้ผ่านแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท นั่นเองครับผมซึ่งผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่หรือว่าใครที่ ใช้งานแอปอะไรพวกนี้ก็น่าจะมีแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท ติดไว้ในเครื่องอยู่แล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็สามารถไปเปิดบน ทรูมันนี่วอลเล็ท ได้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนว่าไอ้เจ้าบัญชี KKP Start Saving นั้นมันจะมีความสนใจยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันต่อเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับผมไอ้เจ้าบัญชี KKP Start Saving นั้นเหมาะกับใครผมก็สรุปมาด้วยกัน 2 ข้อนะครับผมก็คือ 1 คนที่ต้องการฝากเงินแล้วได้ดอกเบี้ยสูงๆนั่นเองครับผมแล้วก็ 2 นั่นเองครับก็คือคนที่ใช้เงินแบบแค่ฝากเงินโอนเงินถอนเงินอะไรแค่นี้เพราะว่ามันทำได้แค่นี้นั่นเองครับผมถ้าใครแบบตอบโจทย์แค่นี้ไอ้เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับแล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไอ้เจ้าบัญชี KKP Start Saving อ่ะคืออะไรผมก็สรุปสั้นๆเลยนะผมก็คือทาง ทรูมันนี่วอลเล็ท ครับเขาจับมือร่วมกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรเปิดไอ้เจ้าบัญชีออมทรัพย์บนแอป ทรูมันนี่ นั่นเองครับเพื่อสนับสนุนคนให้ออมเงินนั่นเองครับก็คือเพื่อนๆก็คือสามารถออมเงินจาก ทรูมันนี่วอลเล็ท ส่งไปในบัญชีของธนาคารเกียรตินาคินภัทรในบัญชี KKP Start Saving ได้เลยนะครับผมเรียกก็ได้ว่าง่ายสุดๆนะผม ถ้าใครอยากอ่านละเอียดก็อ่านเอาในสไลด์แล้วกันนะผมโอเคก็ตามนี้นะสิ่งที่เพื่อนๆสนใจมากที่สุดสำหรับไอ้เจ้าบัญชีนี้นั่นก็คืออัตราดอกเบี้ยของ KKP Start Saving นั่นเองครับมันก็จะแบ่งอัตราการให้ดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดนั่นเองครับผมก็คือถ้าเพื่อนๆฝากเงินไม่เกิน 50,000 บาทแรกครับเขาให้ดอกเบี้ย 2% ต่อปีนะผมหรือว่าถ้าเพื่อนๆฝากเงินตั้งแต่ช่วงเงินตั้งแต่ 50,000 ถึง 1 ล้านนะผมเขาให้ดอกเบี้ย 1.55% ต่อปีแล้วก็ช่วงมากกว่า 1 ล้านบาทขึ้นไปเขาให้ 0.5% ต่อปีดังนั้นนะผมว่าอันนี้มันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากเลยนะผมถ้าเราเอาเงินฝากที่เรามีเอาเงินเก็บที่เรามีฝากไว้ในบัญชีนี้มันงอกเงยกว่าไหมครับเพราะว่ามันให้ดอกเบี้ยได้สูงสุดถึง 2% ต่อปีสมมติถ้าเพื่อนมีเงินไม่ถึง 50,000 นะ ถ้าเพื่อนฝากธนาคารอื่นเพื่อนๆได้แค่ 0.25 อันนี้ได้2มากกว่ากัน 8 เท่าเพื่อนๆต้องลองคิดดูครับผมว่ามันให้ดอกเบี้ยมากกว่ากันขนาดนี้เลยหรือว่าถ้าเพื่อนๆมีเกิน 50,000 เนี่ยมีแสน2แสนเนี่ยอันนี้ก็ให้ 1.55 ก็ถือว่าสูงนะผมถือว่าสูงเลยแล้วที่สำคัญครับอันนี้มันก็มีความน่าเชื่อถือสูงนะผมเพราะว่า ไอ้เจ้าฝากเงินอันนี้มันไม่ได้ฝากผ่านแอป ทรูมันนี่ ครับมันมีทั้งผ่านทั้ง ทรูมันนี่ แล้วก็ผ่านทั้งธนาคารเกียรตินาคินภัทรซึ่งตรงนี้ครับถ้าใครสนใจก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผมเพราะว่ามันให้ดอกเบี้ยได้สูงจริงๆนั่นเองนะผม สำหรับจุดเด่นของ KKP Start Saving คืออะไรก็ตามนี้เลยนะผมก็เอาคำที่เขาโฆษณามา recap ให้เพื่อนๆฟังคือสะดวกง่ายก็คือมันใช้ผ่านแอปบนมือถือนั่นเองครับและที่สำคัญครับมันไม่มีสมุดบัญชีด้วย อย่างที่2คือรวดเร็วทันใจครับมันก็สามารถดูรายการ เดินบัญชีอะไรแบบนี้ได้ผ่านแอปเลยนะผม อย่างที่3คือฟรีค่าธรรมเนียมครับไม่ว่าจะฝากโอนถอนต่างธนาคารอะไรก็ฟรีค่าธรรมเนียมตามแบบฉบับธนาคารสมัยนี้นะครับผมแล้วอย่างที่4คือปลอดภัยตามมาตรฐานสากลครับเพราะว่าก็มีระบบการยืนยันตัวตนมีด้วยบัตรประชาชนและก็สแกนใบหน้าครับอันนั้นก็มีความมั่นใจได้นั่นเองครับผมว่ามันปลอดภัยนั่นเองนะครับผมสำหรับช่องทางการฝากและถอนเงินนะผมสำหรับหลายคนที่บอกเฮ้ยแล้วเปิดไอ้บัญชีนี้แล้วผมจะฝากเงินเข้าบัญชียังไงอะหรือว่าถอนเงินหรือว่าโอนเงินเข้าบัญชีนี้ยังไงมันก็มีอยู่ด้วยกันตามนี้นะครับผมสำหรับคนที่ต้องการจะฝากเงินครับก็มีอยู่ด้วยกัน2ช่องทางคือ ทรูมันนี่วอลเล็ท ครับคือโอนเงินจาก ทรูมันนี่วอลเล็ท เข้าบัญชีธนาคารอันนี้หรือว่าช่องทางที่2ก็คือเพื่อนๆโอนเงินจากธนาคารอื่นเข้าธนาคารนี้ผ่านแอปธนาคารผ่านอะไรก็ได้ครับเพราะว่าไอ้เจ้าบัญชีนี้เมื่อเพื่อนๆเปิดขึ้นมาครับเขาก็จะมีเลขบัญชีธนาคารให้เพื่อนๆก็โอนเงินมาที่บัญชีธนาคารเกียรตินาคินภัทรแล้วก็ใส่เลขบัญชีธนาคารไปเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารนี้ได้แล้วนะครับผม ส่วนการถอนเงินหรือว่าการโอนเงินอันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งช่องทางครับก็คือ ช่องทางพร้อมเพย์นั่นเองครับเพราะว่าเพื่อนๆสามารถถอนเงินออกไปที่พร้อมเพย์ได้นั่นเองครับผมถอนเงินก็ถอนเงินออกไปที่ ทรูมันนี่วอลเล็ท หรือว่าถอนเงินออกไปที่ธนาคารอื่นๆได้เช่นกันนะผมก็ถือว่ามีความสะดวกสบายครับผมก็เหมือนธนาคารเหมือนแอปธนาคารอื่นๆทั่วๆไปนั่นเองครับผมเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจอะไรเลยเพื่อนๆใช้แอปธนาคารอื่นๆอย่างไงอันนี้ก็เหมือนกันเลยแต่ว่าลูกเล่นต่างๆมันอาจจะมีไม่เหมือนธนาคารอื่นๆนั่นเองนะผมเช่นแบบจ่ายบิลอะไรแบบนี้มันจะไม่มีนะผมจ่ายประกันเติมเงินอะไรแบบนี้ไม่มีครับผมอันนี้มีแค่ฝากกับถอนแค่นั้นเองครับผมเอาดอกเบี้ยเยอะๆแค่นี้จบครับก็ตามนี้อันนี้ครับผมก็เป็นตัวอย่างหน้าตาของแอปธนาคารที่ผมแคปมานะครับผมแคปมาจากที่ผมไปเปิดใช้งานจริงๆครับผมสำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครก็คือเข้าไปโหลดแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท มานะครับผมนี่แล้วก็กดไปที่ออมเงินรับดอกเบี้ยสูงนะครับผมถ้าใครกดเข้าไปครั้งแรกปุ๊บมันก็จะให้เปิดบัญชีธนาคารแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะอันนี้ครับก็เป็นสัญลักษณ์ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้ครับก็เป็นบัญชี KKP Start Saving ของเราครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเลขบัญชีของเรานั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆจะโอนเงินเข้าก็โอนเข้ามาที่เลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วเขาก็จะมีบอกว่ายอดเงินในบัญชีของเพื่อนๆมีเท่าไหร่อันนี้คือผมเพิ่งเปิดนะยังไม่มีเงินในบัญชีนะดอกเบี้ยสะสมเท่าไหร่อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่เห็นปะฝากเงิน ถอนเงิน โอนเงิน บริการอื่นๆ แล้วก็อันนี้คือรายการเดินบัญชี เช่นเพื่อนๆฝากเงินเข้ามาถอนเงินออกไป มันก็จะมีรายการบัญชีตรงนี้นั่นเองนะผมเห็นปะขั้นตอนการฝากเงินก็มีปะฝากเงินจาก ทรูมันนี่ วอลเล็ท เห็นปะแล้วก็ฝากเงินจากธนาคารอื่นๆ หรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการจะถอนเงินก็มีเห็นปะตรงนี้ก็พร้อมเพย์ก็มีครับ หรือว่าถอนเงินไปที่ธนาคารอื่นๆก็ทำได้เช่นกันนะครับผมสำหรับใครสนใจที่อยากจะสมัครไอ้เจ้าบัญชีออมทรัพย์ KKP Start Saving จากธนาคารเกียรตินาคินภัทรก็ตามนี้เลยนะผมก็เอาจากเว็บไซต์ของเลยก็คือ 1 ไปโหลดแอป ทรูมันนี่ วอลเล็ท มาแล้วอย่างที่ 2 คือไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ทรูมันนี่ หรือว่า 7-Eleven นะผมสะดวกมากๆเลย และอย่างที่ 3 ก็คือเข้าไปที่ KKP Start Saving บนแอป ทรูมันนี่ วอลเล็ท นะครับผมเพื่อเปิดบัญชีออมทรัพย์ และอย่างที่ 4 คือเพื่อนๆก็สามารถออมฝากถอนโอนเงินได้ทันทีเลยสำหรับคนที่อยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ตามนี้เลยนะผมก็คือ http truemoney.com แล้วก็ backslash คำว่า start saving นั่นเองครับผมก็ลองไปหาข้อมูลดูได้นะผมสำหรับคนที่อยากจะฝากเงินเยอะๆก็แนะนำอันนี้นะผมอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยและที่สำคัญตอนนี้ผมก็ เอาเงินไปฝากบางส่วนด้วยนั่นเองครับผมเพราะว่าดอกเบี้ย 2% นะเนอะก็เยอะนะเยอะนะก็ลองตัดสินใจกันดูนะผม สุดท้ายนี้ก็ลองไปหาข้อมูลดูเพิ่มเติมได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสวัสดีครับ